โอ้โหส้มโอค่ะดูผลใหญ่แล้วค่ะวันนี้ค่ะ
โอ้โหมะกรูดก็ติดผลดีมากๆค่ะเรียกว่าลูกดก
ดูเพื่อนดู ดูดอกมะนาว
ทะลุกิ่งกันทุกจุดเลยค่ะเพื่อนๆ
โอ้โหโอ้โห นี่มะนาวของแม่ก้อยค่ะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะติดดอกเต็มต้นตอนนี้นะคะจับลูกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้เยอะมากๆเพื่อนๆดูนี่นี่ตรงนี้ก็มี นี่ตรงนี้ก็มี
ลูกใหญ่มาก
นี่พวกนี้ก็ดกๆกันอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้มะม่วงค่ะแทงช่อใหม่ได้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้นี่แม่ก้อยจะได้กินรุ่นที่สองแล้วนะคะเนี่ย
โอ้เขียวเสวยจ้าดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห เต็มต้นเลยอะเรียกว่า ดกจนต้องเอาไม้ค้ำเลยค่ะ โอ้โหมะม่วงงามเมืองย่าค่ะเพื่อนๆลูกใหญ่มากโอ้โห ครึ่งกิโลก็ไหวค่ะเพื่อนๆอือหือ ดกมากดกมากค่ะเพื่อนๆนี่ดูด้านบนค่ะ โอ้โห นี่ ได้กินจนแทบไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆเรียกว่าเยอะจนได้แจกเลยจ้า
ฉีดพ่นได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
ฉีดพ่นเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะเหมาะสำหรับนักปลูกมือใหม่ค่ะสูตรนี้ค่ะไข่เพียงหนึ่งฟองค่ะเร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆนะคะพืชผักงามกันทั้งสวน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ต้องกังวลใจอีกต่อไปนะคะอยากบำรุงพืชผักให้งามแบบง่ายๆค่ะหนูเป็นนักปลูกมือใหม่ค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยจ้า
เครื่องดื่มชูกำลังค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะอันดับต่อไปค่ะเป็นข้าวเลยนะคะ
เป็นข้าวสารข้าวกล้องข้าวเหนียวนะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะข้าวเก่าข้าวเหลือๆข้าวบูดๆนะคะมาทำสูตรนี้ได้เช่นกันเลยนะคะเอาหุงข้าวค่ะ
เป็น
แล้วเราก็นำนะคะน้ำซาวข้าวมาใช้ค่ะเพื่อนๆค่ะซาวข้าวเลยค่ะมีประโยชน์เป็นอย่างมากค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งเปิดตาดอกพืชได้เป็นอย่างดีจ้าซาวข้าวค่ะเพื่อนๆจ๋า ในน้ำข้าวนะคะจะเป็นฮอร์โมนแบบง่ายๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะบำรุงตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆจนโตเลยข้าวนะคะประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก นะคะฟอสฟอรัสแคลเซียมทองแดงค่ะเพื่อนก็มีน้ำซาวข้าวเยอะค่ะเก็บไว้เป็นหม้ออย่างนี้เลยค่ะเทใส่เลยค่ะเพื่อนๆและในข้าวนะคะยังประกอบไปด้วยเหล็กนะคะโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตไนอาซีนเกลือแร่และวิตามินค่ะนี่ค่ะน้ำซาวข้าวของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆมีเยอะซาวข้าวหลายเวลานะคะชอบหุงข้าวบ่อยค่ะแม่ก้อยเก็บน้ำซาวข้าวไว้เลยค่ะและมีประโยชน์ต่อพืชผักของเราเป็นอย่างมากค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าฮอร์โมนไข่ฟองเดียวค่ะเพื่อนๆสูตรนี้สูตรพิเศษเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะไข่ค่ะมีโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะเปลือกไข่ก็ ขยำใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะดีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฮอร์โมนไข่ฟองเดียว สูตรนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดี เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเราใส่สิ่งนี้เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆชูรสลงไปนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งช้อนต่อไข่หนึ่งฟองอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ท่านที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะ สัดส่วนนี้ค่ะเหมาะมากๆเลยค่ะเราทำหมดไปแล้วเนาะเราก็สามารถทำใหม่ได้ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดนะคะเร่งการติดดอกตึมนะคะผลดกขั้วเหนียวพืชของเรานะคะติดดอกแล้วนะคะแม่ก้อยขาทำไมดอกของหนูค่ะสลัดหลุดร่วงตลอดเลยนี่เพื่อนๆใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งฝานะคะ มีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะสูตรนี้เลยค่ะบำรุงตั้งแต่ระบบนะคะรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลนะคะทำให้พืชของเราค่ะแทงช่อดอกได้เร็วเร่งดอกสีสวยค่ะนี่เลยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตักน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็นำฮอร์โมนไข่ฟองเดียวของเราค่ะใส่ขวดเลยค่ะนี่กลวยแบบง่ายๆของเราค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เพื่อนๆตัด ฝานะคะด้านบนส่วนอย่างนี้นะคะนี่ก็ได้แบบนี้ค่ะกลวยแบบง่ายๆค่ะไม่ต้องซื้อกลวยให้แพงค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเพื่อนๆก็ ล็อกลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยจะเสียบเข้ากันพอดีอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนนะคะไม่มีกลวยนะคะทำแบบแม่ก้อยเลยนะคะนี่พาทำปุ๋ยด้วยค่ะแล้วก็แจกเคล็ดลับพร้อมเลยค่ะเพื่อนๆนี่ฮอร์โมนไข่หนึ่งฟองของเราค่ะ ต่อใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่น้ำซาวข้าวที่เราเติมไปนะคะยังไม่เต็มขวดนะคะเติมน้ำซาวข้าวค่ะใส่จนเต็มขวดเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย เหลือพื้นที่ด้านบนนะคะประมาณหนึ่งฝ่ามือด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ปิดฝานะคะปิดฝาให้สนิทก่อนนะคะแล้วเราก็เขย่าค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เขย่าให้ส่วนผสมทั้งหมดค่ะเข้ากันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเราจะหมักไว้เจ็ดวันนะคะแล้วเพื่อนๆก็คลายฝาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคลายฝาแล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะอย่างนี้นะคะ คลายฝาให้หลวมๆแบบนี้นะคะ จากฮอร์โมนไข่ฟองเดียวของเรานะคะจะเกิดแก๊สสูงนะคะในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกเพื่อนก็หมั่นมาเปิดฝาก่อนนะคะ เปิดฝาทุกวันอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ปิดให้สนิทนะคะเปิดเพื่อไล่แก๊สออกค่ะแล้วเพื่อนๆก็เขย่าค่ะให้เชื้อจุลินทรีย์ค่ะเดินทั่วทั้งขวดนะคะ อ่าแล้วก็คลายฝาค่ะวางไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ สูตรนี้เราจะหมักไว้เจ็ดวันนะคะเมื่อครบเจ็ดวันค่ะเพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะและเมื่อครบเจ็ดวันค่ะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ฮอร์โมนไข่ค่ะมีแค่หนึ่งฟองก็ทำได้จ้าสีเขาก็จะต่างกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะและเมื่อหมักครบสิบสี่วันค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เพื่อนๆโอ้เกิดอะไรขึ้นคะนี่เราวางไว้ที่ร่มลำไรค่ะ ฮอร์โมนไข่หนึ่งฟองของเพื่อนค่ะ ก็จะกลายเป็นสีแดงๆอมน้ำตาลอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราหมักไว้นานนะคะ ปุ๋ยของเราก็จะเป็นกรดอะมิโนค่ะ เรียกว่ากรดอะมิโนนี่จะเล็กและละเอียดนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ทันทีค่ะ และเมื่อหมักฮอร์โมนไข่หนึ่งฟองสูตรนี้นะคะ ครบหนึ่งเดือนค่ะ ฮอร์โมนไข่แค่หนึ่งฟองของเพื่อน ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน โอ้ นี่อะไรคะแม่ก้อย นี่ฮอร์โมนไข่หนึ่งฟองของเราค่ะ กลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้ไม่ต้องตากแดดค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แดงเข้ม สวยปิ๊งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่แม่ก้อยไม่ได้มีขวดเดียวนะ นี่อีกขวดนึงค่ะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห นี่ แดงกล่ำแดงเข้มสีสวยนี่ โอ้โห สูตรนี้เมื่อหมักนานจะยิ่งดีค่ะ สุดยอดปุ๋ยมหัศจรรย์ค่ะนี่ ที่ทำแล้วเพื่อนๆจะทึ่งเลยล่ะ โอ้โห มีแค่ไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง และก็น้ำซาวข้าวค่ะ ฮอร์โมนไข่หนึ่งฟองของเราค่ะ ก็จะกลายเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่เพื่อนๆจ๋าเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโต เร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนหลายท่านนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ จะบ่นนะคะ แม่ก้อยขาหนูทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะอยู่ต่างประเทศ ไม่ค่อยมีแดดค่ะ เพื่อนๆทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะ ฮอร์โมนไข่หนึ่งฟอง กลายเป็นสุดยอดปุ๋ยพิเศษค่ะ นี่กลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรนี้ไม่ต้องตากแดดเลยค่ะเพื่อนๆวางไว้ในที่ร่มเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆ พริกมะเขือมะนาวค่ะ ต้นไหนที่ยังไม่ดกนะคะเพื่อนๆนำสูตรนี้ไปใช้เลยค่ะ เร่งดอกตึมดอกดกนะคะ สีสวยจ้าเรามาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะ ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นค่ะขนาดหนึ่งลิตรค่ะฮอร์โมนไข่ค่ะสูตรนี้ค่ะเจ็ดวันใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆตอนเจ็ดวันก็จะเป็นสีอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเราใช้นะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้เลยค่ะนี่มะเขือต้นนี้ของแม่ก้อยนะคะ ยังไม่ติดดอกออกผลนะคะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่พ่นเป็นละอองเบาๆอย่างนี้เลยนะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะคะ เราก็ฉีดพ่นตั้งแต่หกโมงเช้านะคะจนถึงนะคะสองโมงเช้าเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะสำคัญนะคะสูตรนี้นะคะฉีดพ่นนะคะเน้นๆที่ลำต้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆให้ลำต้นเขาอวบๆนะคะฉีดพ่นโชยๆนะคะ ส่วนที่จะติดดอกค่ะเร่งการติดดอกแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆต้นไม้พืชผักต้นไหนนะคะ เหลืองมากโทรมมากค่ะแม่ก้อยตอนแรกก็เขียวๆค่ะ แต่ตอนนี้ปรากฏพบว่านะคะ เหลืองไปหมดแบบนี้เลยค่ะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆลาดรดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ อัตราส่วนนะคะน้ำสิบลิตรค่ะ เราใช้สูตรนี้เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรนี้ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆสองถึงห้าช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใส่ห้าช้อนเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม้ต้นไหนนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ เพื่อนๆก็ใช้นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ ต้นไหนต้นใหญ่ๆนะคะ เราก็ใช้ห้าช้อนโต๊ะแบบแม่ก้อยได้เลยนะคะ ปรับสัดส่วนนะคะ ตามความเหมาะสมการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดเนาะใช้เลยค่ะเพื่อนๆไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ได้หมดเลยค่ะบกโขดค่ะแม่ก้อยน่ารู้เลยค่ะเพื่อนๆบกโขดนะคะลิ้นมังกรแคะค่ะเพื่อนๆโอ้โหยิ่งพริกกระถางนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โหติดดอกติดผลค่ะสวยและดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆรสให้ชุ่มเลยมะละกอค่ะฉีดพ่นไปที่ดอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆกระตุ้นการแตกตาดอกได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นค่ะทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆ รับนะคะมะนาวออกดอกเยอะเต็มต้นนะคะ ติดผลกันแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นโชยๆนะคะเพื่อนๆค่ะดกทุกจุด <laughs> คือทั้งติดผลแล้วก็ติดดอกอ่ะแน่นๆอย่างนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ลองทำไว้ใช้กันดูนะ